มาแล้วค่ะ เริ่มเลยค่ะ
เลยยัง ครับ สวัสดีครับ ครับผมป้อมนะครับ เป็นเจ้าที่ฝ่ายเทคนิคของบริษัท usupply นะครับ วันนี้จะมาไลฟ์สดเกี่ยวกับ product นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ อันนี้คือน้องชาร์ปนะครับ เป็นฝ่ายเทคนิค
สวัสดีครับ
ดูแลพวกกล้องพวก CVI นะครับ หรือว่าพวก IMO นะหรือว่า โปรเจกต์ที่เป็นเกี่ยวพวกระบบเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะฮะอันนี้น้องชาร์ปจะเป็นคนช่วยดูแลนะฮะส่วนผมเองเนี่ยก็คือดูแลเรื่องโปรเจกต์ นะครับเรื่องเทคนิคเรื่องซอฟต์แวร์ ระบบใหญ่ๆนะครับ วันนี้ผมมีกล้อง Full Color นะครับ เป็นระบบ HD CVI นะครับ สเปคเป็นไงบ้างครับน้องชาร์ป
สเปค
ครับผมกล้องกี่ล้านครับนั่นนี่เป็นรุ่นอะไรนะครับ
ตัวนี้เป็นกล้อง2 ล้านนะครับตัวนี้ก็
ครับรุ่นอะไรครับ
รุ่น
คิดนานจัง
HFW 1239 นะครับ
ครับ
ขีด A นะครับ ตัวนี้ก็เป็น รุ่นที่มี LED นะครับ ก็สามารถนะครับ
ครับ
เป็น 3D นะครับ ก็ ใช้งานนะครับได้ 24 ชั่วโมงนะครับ เป็นภาพสดนะครับ
ระยะแสงนี่ส่งได้ถึงกี่เมตรนะ20 เมตรถึงไหมครับ
ระยะแสงความสว่างนะครับก็น่าอ
ความสว่าง ประมาณ20 เมตรได้ใช่ไหม
ยู่ที่ประมาณนี้ครับ20 เมตรนะครับ
อ๋อครับผม
ตัวนี้ก็ สามารถกันน้ำได้นะครับ
ครับ เป็นมาตรฐาน IP67 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็สามารถจุ่มน้ำได้นะครับประมาณ
ได้กี่เมตรประมาณ1 เมตร
<laughs> ไม่น่าจะไม่ถึงแน่นอนครับ
ครับ
ก็ประมาณ 50 เซนนะครับ
ใช่ครับจริงๆเราไม่ใช้เราแค่เป็นมาตรฐานที่สำหรับ บอกว่าสามารถที่จะกันน้ำจุ่มน้ำได้นะครับในระยะ1 เมตรนะครับแต่จริงๆแล้วคือเราใช้จริงๆเราใช้ภายนอกเราใช้ข้างบนอยู่แล้วไม่ได้จุ่มน้ำแน่ๆใช่ไหมน้องชา
ใช่ครับก็
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำจะเข้านะครับ
ฝนตกก็สบายๆนะครับ ตัวนี้
ครับ
ครับกันแดดกันฝนได้นะครับ
ใช่
ก็เป็นกล้อง2 ล้านนะครับ มี LED นะครับ อยู่ในตัวนะครับ ก็สามารถปรับได้4โหมดนะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้ก็คือ
อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับ มันมีโหมดให้ปรับอยู่ครับ
ครับระบบอะไรบ้างนะฮะ
ระบบแล้วครับ
<laughs> นะครับก็คือมันสามารถรองรับกับเครื่องบันทึกที่อยู่ในท้องตลาดทุกวันนี้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเพราะมันมีถึง4ระบบใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นระบบอนาล็อกที่เป็น CVS นะครับ TVI นะครับ AHD นะฮะโดยตัวเองก็คือเป็น CVI ของต้าหัวอยู่แล้วนะฮะตัวนี้จะมีตัวอย่างภาพใช่ไหมครับน้องชับ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกล้องที่ผมต่อไว้นะครับหนึ่งตัวนะครับ
ครับทำไมมันเอียงครับเนี่ย
อันนี้มันไม่มีที่ตั้ง
ไม่มีที่ตั้งนะ
ใช่ครับ
ครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องรุ่นล่าสุดของต้าหัวจริงๆครับเพิ่งออกมานะฮะแล้วผมเองก็ไลฟ์สดครั้งแรกด้วยนะครับตื่นเต้นมาก นะทีมงานเบื้องหลังเรานะฮะตรงนั้น มีคอมเมนต์อะไรสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ปกติแล้วในส่วนใหญ่เนี่ย พวกผมเองเนี่ยคือจะรับ support ด้านทางด้านเทคนิคเรื่องทางโทรศัพท์ก็เป็นส่วนใหญ่นะฮะสักพักก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าต้องรีบต้องมาหนีมา <laughs> ไม่หนีด้วยต้องมาไลฟ์สดก่อนนะครับเพื่อให้เปิดตัวนะครับว่าจริงๆทีมงาน usupply นะครับฝ่าย support เนี่ยจะมีอยู่มากกว่านี้นะครับแต่ว่า คนอื่นเนี่ยเขามีติดธุระอยู่นะครับหลักๆก็จะมีผมนะครับป๊อปเนี่ยฮะกับชาร์ปเนี่ยจะอยู่หลักอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็จะคอยแก้ปัญหาต่างๆเล็กๆน้อยๆเรื่อง network นะครับเรื่องการดูออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆไม่ได้ นะฮะส่วนที่เป็นพวก storage พวกที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ก็จะเป็น ปอเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องบันทึกต่างๆหรือว่ากล้องธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นน้องชาร์ปเป็นคนดูแลนะฮะ ครับอันนี้ก็จะพูดไปเรื่อยนะ
ที่เราที่ร้าน
<laughs>
ที่
นะพูดไลฟ์สดไม่ค่อยเก่ง
ร้านเขา ที่ร้าน
นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมี อะไรเพิ่มเติมไหม
นะเสร็จแล้ว เทสให้ดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆกัน
เดี๋ยวเราลองปิดไฟดูไหม
ลองปิดไฟ
ปิดไฟดู
มืดนะครับมืดนะครับ
ก็จะเป็นสีอยู่นะครับ
มันมีไฟส่อง
ที่เข้าไปปิดไฟนั่นนะตรงสายนะสองอัน
นี่คือไฟของกล้องนะครับ ภาพก็จะเป็น แสงจะเป็นสีส้มนะฮะ
เป็นสี warm นะครับเป็นสี warm ตัวนี้เป็น LED สี
ใช่
warm นะครับ
เริ่มภาพออกมาก็แน่นอนครับว่าไม่เป็นขาวดำแน่นอน นะฮะสว่างนะครับเป็นสี 24 ชั่วโมงเลยนะครับไม่มีขาวดำ นะฮะอันนี้ full color ของแท้นะครับพอมีแสงด้วย นะฮะ โอเค เปิดไฟได้เลยครับ สองรุ่นนี้เห็นไหมตรงเซนเซอร์ทำงานอยู่สองรุ่นนี้ต่างกันอยู่ที่ตรงไหนเอ่ยนะครับ เหมือนกันไหมเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยตรงนี้ก็จะมีสองรุ่น
อันนี้สองรุ่น สอง สองรุ่นหรือรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียว <laughs> สองรุ่นสิครับมาโชว์อย่างนี้
สอง อ๋อสองรุ่น อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นการบันทึกเสียงอยู่ในตัวนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็ไม่สามารถบันทึกเสียงได้นะครับมัน
ก็หมายถึงว่าตัวเองจะมีอะไรมีมาในตัว
ใช่ครับมันจะมีขีด A กับไม่มีขีด A ครับก็คือการบันทึกเสียงนะครับ มีอยู่สองแบบนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ
ขีด A นี่คือสเปคใช่ไหมขีด A นี่คือ audio
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อคือมีมาในตัวนะครับ
ใช่ครับ
สามารถที่เลือกได้ส่วนของราคานี่เดี๋ยว ทางทีม เซลล์เดี๋ยวมีการแนะนำช่วงท้ายนะครับ
เดี๋ยวดูใกล้ๆขอดูกล้องใกล้ๆ
มาดูกล้องใช่ไหมครับ
เดี๋ยวว่าขอดูหน้าตาครับ
ครีเอทีฟอยากดูกล้องชัดๆมือไม่สวยนะครับ
ดูทรงกล้องชัดๆอันนี้วัสดุจากอะไรอันนี้วัสดุจากอะไรคะ
โอ้ ผมมือสั่นแล้วครับเนี่ย ของมันดีจริง โอ้วัสดุจากอะไรนะครับ
วัสดุอลูมิเนียมเอ้ย
อลูมิเนียมใช่ใช่ครับอลูมิเนียม
อ๋อโอเค
ครับ ไม่ต้องกลัวครับคือแข็งแรงกันทุบได้อลูมิเนียมไม่มีสนิมด้วย
อันนี้ ติดภายนอกใช่ไหม
ใช่ครับเป็นภายนอกครับถ้าเป็นกล้อง bullet อย่างเงี้ยเป็นภายนอกอยู่แล้วเพราะว่าสามารถที่จะ จุ่มน้ำได้นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่า body มันเป็นอลูมิเนียมมันกันสนิมได้ไม่มีสนิมแน่นอน ครับ
ระบบไฟดีไหมคะ
ระบบไฟครับเป็น
เป็น
super power เลย หมายถึงว่าคือระบบไฟเนี่ยมันจะมีการ ปรับเปลี่ยนนะครับ แรงดันของไฟนะครับไม่ว่าไฟเกินหรือไฟลดระดับนะครับ
มาแล้ว เข้า
ตัวนี้มันจะมีการปรับ
เข้าเลย
กระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ
เข้าเลยเหรอ
เข้า
นะครับ
เดี๋ยวผมไปเคลียร์บิล
จะเข้า
ถ้ามันมีกระแสไฟฟ้าตก
ก่อนได้
นานนะ
หรือเกินไปเนี่ยที่ตัวกล้องเองมันจะมีไอคอนเตือนที่ตัวกล้องนะว่ามีไฟเกินหรือว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ระดับไฟต่ำเกินไปนะครับควรจะต้องมีการแก้ไขหรือว่ามีการเปลี่ยนตัวอะแดปเตอร์ทันที นะไม่ต้องห่วงเรื่องระบบไฟนะครับ น้ำหนักก็ใช้ได้ครับมาตรฐานเลย ครับแข็งแรง
เดี๋ยวขอดู
นะครับสวยงาม
ภาพจากกล้องอีกทีได้ไหมชัดๆเดี๋ยวปิดไฟ
ดูภาพจากกล้องใช่ไหม เอามุมไหนดีเอ่ย นี่ถ้าเกิดต่อสาย HDMI ก็จะมีเสียงด้วยนะ นะครับเดี๋ยวจะลองปิดไฟดูทดสอบดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บ ขอแผ่น พอไฟ มืดนะครับตัวกล้องเองก็ตัดเป็น เซนเซอร์เป็นไฟนะครับเป็นไฟเปิดขึ้นมานะครับสังเกตดูว่าแทบจะไม่เห็นเป็นขาวดำเลย นะครับเหมือนเราเอาไฟฉายส่องเลย นะครับตรงไฟสว่างนี้ได้ ค่อนข้างจะกว้างนะครับกว้างในขอบของเลนส์เลยแล้วระยะไกลได้ถึง20 เมตร นะครับใช้ outdoor ได้ดี ครับเหมาะกับการใช้งานภายนอกได้ดีที่สุดแล้วครับ นะฮะ คือสามารถมองเห็นแต่ไกลแล้วครับว่าตรงนี้คือมีไฟมองไกลๆอาจจะรู้ว่าเป็นหลอดไฟหรือเป็นกล้องก็ไม่รู้ ครับ นะฮะ สวยงามครับกดไปได้เลย ครับนี่จะมีทีมงานเรานะครับหนุ่มหล่อสาวสวยนะฮะที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
เบ่งกล้ามโชว์เลยฮะ
โอ้โหครับอันนี้จะเรียกว่าไขมันนะครับไม่ใช่กล้ามนะ
แน่นทุกจุด
ครับ มีคอมเมนต์หรือสงสัยที่คำถามนะครับ support เป็นยังไงยังไงชื่อคนนี้
Support ก็สบายดีครับ
เซลจิ๊บครับ เซลจิ๊บครับ
เข้าเลยเข้าฝั่งนี้
เดี๋ยวไป
ครับคุณจิ๊บครับมาเข้าเฟรมหน่อยครับ
คุณกิฟเข้าด้วยฮะ
ครับผม
คุณกิฟไม่เข้านะฮะเดี๋ยวพี่ละเมฆเข้าเองฮะ
สวัสดีด้วยสวัสดี สวัสดี
ไหนสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับคุณจิ๊บครับ
เห็นนะ สวัสดีครับ
ครับผม
เซลจิ๊บครับ
ครับเซลจิ๊บขายอยู่ส่วนไหนครับของบริษัทครับ
ผมอยู่ เขตทางใต้กับตะวันออกครับ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ก็มาแนะนำ product ของตัว Full Color
เดินผ่านมาแล้ว
เดินผ่านมาก็เลยเข้าเลยฮะ
เข้าเลย
ของดี
ครับ
product ใหม่
ครับผม
Full Color
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ตัว 2.0 ครับ
สเปคมันเป็นยังไงบ้างคะ IR ระยะเท่าไหร่
ระยะ 20 เมตรเท่าเดิมครับแต่ที่แปลกคือ
แต่ที่บอกครับมันเป็น แต่คือยังไงครับ อะไรครับคิดแล้วพูดช้าเหลือเกิน
ที่แปดคือตัวเนี้ย
วันนี้ 9.9 มีรุ่นไหนจัดโปรบ้างคะ
จะเป็น
อ๋อพูดโปรดีกว่าพี่ผมพูดหมดแล้ว
สเปคคุณหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่พี่พูดหมดแล้ว
ตัวนี้ก็คือจะจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับวันที่9เดือน9จากราคาปกติ
ก็ราคาไม่ได้
ราคาไม่เอาอ่ะ
ราคาเดี๋ยวคุยหลังไมค์
อันนี้ไลฟ์เหรอพี่
อะไรสิครับ
ราคา IR ราคา
มีคนดูยัง
ถึงว่าตื่นเต้นมากเลย
IR
มีคนดูยังครับ
คนดูเยอะครับ
ขอบคุณ 1,000 คนดูนะฮะโอ้ยมาว่ะ
เอาสาระนะครับผม
โอเคสาระ
วันนี้มีโปรโมชั่นรุ่นไหนที่จัดโปรบ้างคะ
จัดโปรโมชั่นวันนี้จะเป็นรุ่นคูเปอร์รุ่นเล็กเป็นกล้องรุ่นเล็ก บอกราคาได้ไหมฮะ
ราคาไม่ได้
ราคาไม่ได้
ราคาเลยค่ะพิเศษ
ราคาพิเศษครับสำหรับช่างหรือว่าใช้เองวันนี้วันเดียวฮะ
ติดต่อในไลน์แอด
สำหรับ B2A21 แล้วก็ ตัวโดมมีทั้ง bullet แล้วก็โดมนะครับ ตัว bullet B2A21 ตัวโดมจะเป็น P2A21 ความละเอียด2ล้านระยะ IR 20 เมตรครับ ภาพชัด
โอเค
โอเค แล้วก็จะมาเป็นรุ่น Lite ก็จะเป็น 1,200 cm ครับระยะอินฟราเรด30 เมตร
ก็จะได้ไกลกว่า
ไกลกว่าครับไกลกว่า 10 เมตร
เก็บเอาสิ
ตัวนี้ก็จะเป็น body เหล็ก ราคาดีครับ ราคาดี
รุ่นนี้มันมีเลนส์ขนาดเท่าไหร่บ้างครับความกว้าง
ความกว้างเหรอสต็อกเรามี
เลือก ต้องก็มีกี่เลนส์รุ่นไหนบ้าง 2.6
ตอนนี้จะเหลือ ตอนนี้จะเหลือแค่ 2.8 เพราะว่า
2.8
3.6 เขาเหมาไปแล้วฮะ
อ๋อเหมาไปแล้ว
เหมาแล้วฮะ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่น built-in mic นะครับจะเป็นกล้องมีเสียง จะเป็นรุ่น HFW 1200 F-A ระยะอินฟราเรดอยู่ที่ 30 เมตร built-in mic
ขีด A
เป็น body เหล็กครับ
ตรงนี้มีแมนในตัวด้วยเพราะมีขีด A ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ขนาดเลนส์ 2.8 2.6 ก็ไม่มีเหมือนกัน
ครับ3.6ขายดี
ขายดีฮะ
หรือว่าถ้ามีออเดอร์3.6ก็สามารถสั่ง by order ได้นะครับว่าของเราพยายามจะเข้ามาเร็วๆนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
กล้องสวยมากเลย
โอเค
เรื่องนี้
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น body ใหญ่หน่อยเป็นไวนิลหรือว่าพลาสติก
แกะให้ดูได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
สวยครับสวย
พี่อย่าขำผมดิ อันนี้ตั้งใจไลฟ์จริงๆนะ
จริงหรือเปล่า
จริงครับ
ครับผม
ช่างอย่าเขินสิคะเซลล์อย่าเขินค่ะ
ไม่
เป็น
อย่าเขิน
เขิน
ตัวเองอ่ะเป็นตัวเอง
เป็นตัวเอง
อันนี้เกรง อันนี้
ตัวนี้จะเป็น
เกรงนะครับ
body ไวนิลนะครับหรือช่างเขาจะเรียกว่า body พลาสติก ตัวนี้จะเป็นขนาดเลนส์ 2.8 mobile รุ่นจะเป็น HFW 1200 TL-A
โอ้โห
ระยะอินฟราเรดจะอยู่ที่ 80 เมตร
80 เมตร
ครับก็จะได้ไกลกว่าตัวรุ่นเล็กเพราะนี้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ได้ระยะที่ไกลขึ้น
แล้วก็เลนส์ค่อนข้างจะกว้าง
กว้างครับ 2.8 กว้าง
กว้างด้วย ความละเอียดของกล้องเท่าไหร่นะครับ
2 ล้านพิกเซลครับ
2 พิกเซลอ๋อมาตรฐาน
มาตรฐานครับ
อ่า ถ้าไกลมากก็ระยะ10
โอเคนะ
เมตรเห็นได้ชัดเจนเลย
มันจะมี2ตัวก็คือ built-in ไมค์กับตัวไม่มีไมค์
อืม
เหมือนกัน body เหมือนกันแต่ว่าตัวไม่มีไมค์เนี่ย ระยะอินฟราเรดจะลดลงเหลือแค่40 เมตร
ครับ
ถ้าเกิดเลือกใช้จริงๆก็ตัวนี้ครบเครื่องกว่าครับ โอเคนะครับ
ราคาใกล้เคียงใกล้เคียงกัน
ราคาต่างกันไม่มาก
<laughs>
ช่างเอื้อมถึงครับ
ใช่แต่ถ้ามีไมค์มันก็จะเหมาะกว่าเพราะว่าเราสามารถที่จะรับฟังบรรยากาศรอบนอกได้
แต่ว่า ครับใช่
อ่า
ที่สำคัญก็คือเครื่อง Dahua เนี่ยมันรองรับไมค์อยู่แล้ว
อ๋อ
ครับถ้าเกิดเราไม่ใช้เราซื้อไปรุ่นนี้มันก็คุ้มกว่าเราไม่ใช้เราก็สามารถปิดเสียงได้หรือว่าเราใช้เราก็เปิดได้
หรือว่าสามารถไปใช้กับระบบอื่นได้ด้วยเพราะว่ามันสามารถปรับระบบโหมดได้ใช่ไหม
ครับ แต่ว่ามัน ใช่ใช่ครับ
อ่า
รองรับ4ระบบ
ครับ ยกเว้น IP
ยกเว้น IP ฮะ IP ได้รุ่นนี้ก็เกินคุ้มนะครับ
อ่าครับผมแต่เครื่องรองรับ IP นะครับเครื่องบันทึกรองรับ
ครับผม เครื่องได้5ระบบกล้องได้4ระบบครับ
โอเค
โอเค
ได้ข่าวว่ามีของแถมด้วยใช่ไหมคะ
โอ้เยอะครับ
มีข่าวเยอะจังเลยครับ
ทำไมไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหน
ไหนครับของแถมมีอะไรบ้างครับ
แอดมินคนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวนะฮะ ผมจำไม่ได้อันนี้ซื้อครบ 3,000 บาท ได้ปลอกแขนสำหรับช่างนะฮะลอง
จำที่ไหนจำที่ไหน
test นะฮะ test นะฮะ test หน่อย
อันนี้แกะได้ไหมครับ
จำได้จำไม่ได้ จำไม่ได้
ปอกแขนเป็นยังไงเอ่ย
อันเนี้ยจำได้ดูในนั้น
กัปตันทีมอะ
ผมไม่ได้อะ
เปิดในนี้เปิดได้ไหม
ตัวปอก
เหงื่อแตกเลย
ในนี้เปิดได้สี่คน
ก็จะเป็นปลอกแขนกันแดดนะครับ
อ๋อ
จำ
ไว้ใส่แขนไหน
ไม่ได้
ใส่แขนนะครับ
ส่วนอันนี้ก็คือดาบครับ
เช้าลองใส่โชว์เลย
ใส่ให้ดูได้ไหมคะ
ใส่ดูหน่อยใส่โชว์หน่อย
ใส่ให้ดูได้ไหม
โชว์กล้ามหน่อยนะครับ
เห็นไหม
กล้ามของแขนนะฮะ
เดี๋ยวจำได้เดี๋ยวโทรเอง
กล้ามแขน
แล้วส่งให้เขาดูเอาโทรศัพท์เดินไปให้เขาดู
อ๋อสีฟ้าสดใสโลโก้
ไม่เปิดมา
Dahua
เหมาะสำหรับการทำงานนะครับตากแดดนะครับ
ให้ฉันดูด้วย
อบอุ่นได้ด้วยตากแอร์ก็ได้เออ
อะไรก็ได้ตากฝนก็ได้ฮะ
นะครับ
อ่า
สวยงามครับ
อ๋อฝนเหรอ แป๊บนึงนะอันนี้ให้คือพูดหรือว่าดูจากนี้เลย
ถือพูดเลยถือพูดเลย
วันนี้โปรโมชั่น9เดือน9นะฮะ
ที่อยู่นั่น
ครับยังสุดยอดนะโอเค
เอาแล้วของแถมยังไม่พูดถึงเลยมีอะไร
ของแถมเยอะครับ9เดือน9อันนี้พูดผิดนะครับเมื่อกี้แจ้งไป 3,000 บาทแถมปลอกแขน อันนี้แค่ 1,500 บาทก็ได้ปลอกแขนแล้วนะครับ
อืม
ส่วน 3,000 บาทจะเป็นตัวนี้ครับ
นี่คืออะไรครับเนี่ย
ที่กันแดดของต้าหัว
อ๋อที่กันแดด
ไอผมก็นึกว่าเสือ
พี่เออพี่นึกว่าเสือ
อันนี้ที่วางหน้ารถป่ะคะ
อ๋อกันแดดรถใช่ไหมครับกระจกอ๋อสวยงามเลย
ใช่ 3,000 บาทพี่เอาไปเลยตัวนี้ของแถม
อืม ครับ
แล้วก็ชิ้นต่อไปจะเป็นตัวเสื้อต้าหัวคอกลมนะครับเป็นเสื้อยืด อันนี้อยากดูไหมครับ
อยากดูครับอยากดู
แล้วแต่
นะ
ไม่ต้องใส่ให้ดูก็ได้ครับอยากดู
แล้วแต่
อยากดูอ่ะดูเฉยๆก็ได้ฮะ
ครับ
เสื้อยืดคอกลมตัวนี้ซื้อครบ 5,000 บาทได้ของแถมครับ เอาไปเลยครับ
เอาน้องชาร์ปลองเปิดโชว์เสื้อหน่อยครับเพื่อความสวยงามนะฮะพี่ก็อยากเห็นอยากได้ครับ
เพื่อความสวยงาม ติดผลมาดีว่ะ
อืม
ตอนนี้ก็จะมีทุกไซส์นะครับ ไซส์ M แล้วก็ถึงไซส์ XL นะครับ
อ๋อสูงสุดคือ XL ใหญ่สุด ครับ
ตัวนี้จะเป็นน่าจะรุ่นใหม่ครับ สวย
อันนี้คือของแถมนะไม่ได้ขายนะฮะ
ไม่มีขายนะครับ
เนื้อผ้าดีมากโปรโมทเสื้อได้ดีฮะ
ไม่มีขายนะครับ อยากได้ต้องใช้สินค้าจริงครับ
ครับผม อยากได้ต้องซื้อกล้องนะครับซื้อกล้อง
ครับ full color ด้วยตัวใหม่ด้วย
ต้องซื้อ อ่า
สีสวย
ใช่ ราคาดีบริการดีต้อง U Supply นะครับ
นี่เป็นไง
เรามีไอทีมาเองเลยครับวันนี้
อ่าใช่ ใช่
IT Support ครับ
ครับผม
แล้วก็ต่อไปซื้อครบ 10,000 บาท จะมี3 สีให้เลือกนะครับ
อืม
พี่ช่วยถือหน่อย
อันนี้เสื้อเหมือนกันอ๋อเหรอสามสีเลย
สวยทุกตัวพี่
สีสวยนะโอเคอันนี้ก็ต้อง
ใส่อยู่
ผมเริ่มไลฟ์เหมือนตลาดแล้ว
<laughs>
เหมือนตลาดเลยฮะ
ไม่เป็นไร เรา เน้นถึงลูกค้าทุกท่านนะครับที่ท่านทุก
ไอ้ช้ามันใส่
ลักษณะผ้าจะเป็นตัวนี้
ท่าน
ไอ้ช้ามันใส่เสื้ออยู่ใช่ไหมใช่
นะครับ 10,000 บาท สีน้ำเงิน
เสื้อเหรอฮะ
ใช่ครับเสื้อครับผมไม่ได้แถมนะควรเก็บไว้นี่แถมแต่เสื้อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ของบริษัท
ครับอันนี้ก็คือจะเลือกสีได้ใช่ไหมหรือว่าอ๋อเลือกสีได้
เลือกสีได้ครับมี 3สี เป็นเสื้อคอปกครับโปโลคอปก
ซื้อครบเท่าไหร่แล้ว10,000 บาท
10,000 บาทครับ
ครับ
โอเค
อ๋อแล้วก็ได้แล้วก็จะเลือกเอาสีอะไรได้อ๋อ
เลือกได้เลยครับ มีไซส์มีสีให้เลือก ด้านหลังจะเป็นสกรีน เป็นสกรีนตั้ง full color ไม่ใช่ สกรีน full color ตั้งหัว
อ่า ใช่คัลเลอร์
ด้านหน้าก็จะเป็นตาบริษัท U Supply นะครับ
ครับผมอันนี้ เลิฟครับ
ถูกและดีครับ U Supply ถ้าเกิดช่างเขาจะเรียกว่า U สบาย
เออ
U สบายครับผม
ครับ
หลักๆก็จะมี ประมาณนี้โปรโมชั่นและของแถม
ประมาณนี้ ใช่
หรือพิเศษกว่านั้นก็สามารถติดต่อเซลล์ได้โดยตรงนะครับ
ครับช่องทางสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับโจ้
ช่องทางที่ติดต่อได้ก็คือ
พูดได้ไหมเอ่ย
Line แอด
เอาอะไรแอด
Line แอดบริษัทก็คือ
ครับ
เดี๋ยวนะ
จำได้ไหมเนี่ย
usupply
เออ
at
@usupply
usupply
อ๋อยูสพาย
มันมีหลายช่องทางไง
ครับ
ขนาดผมเองก็ยังจำไม่ค่อยได้ก็มี Line แอดของบริษัท แล้วก็ทางเว็บไซต์
อืม
ทางแอปต้าหัว
อืม
แอปต้าหัวไทยแลนด์
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือสำหรับช่าง ในการซื้อหรือดูสเปคสินค้าได้สะดวกขึ้น
ใช่หรือว่าสอบถามเรื่องเทคนิคปัญหาต่างๆก็ได้
ได้ครับเรามีแอดมินตอบตลอดนะครับ
ช่องทางนี้ได้เลย
ยกเว้นตอนนอนเท่านั้น
โอ้โห ช่วงกลางคืนใช่ไหมหลัง 4 ทุ่ม
ถ้าอยากแวะมาหานี่มีที่ไหนบ้างคะ
สาขาสำนักงานใหญ่นะฮะอยู่ที่เอกชัยบางบอนนะครับ หมู่บ้านดีเค
อ๋อเริ่มขยับมาใกล้ขึ้นแล้ว
ขยับมาใกล้ขึ้นแล้ว แล้วก็
เอกชัยนี่ไปไกลเลย
อันนี้พูดดีวะเอกชัยพูดดิ
<laughs> ถูกต้องแล้วครับแซวเล่นเลยอ่าครับ
ถูกไหม สำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเทพเขตบางบอนนะครับ
อ่า
อยู่หมู่บ้าน BK ซอย 16 เข้ามากลางซอยนะฮะจะเจอสำนักงานที่ใหญ่มาก
อยู่ซ้ายมือนะครับ
อยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าเกิดเข้าจากหน้าปากซอย 16 นะครับ
ครับ
แล้วก็สาขา 2 จะเป็นอยู่ที่สาขาบ้านหม้อ บ้านหม้อช่วงไหนวะพี่
มันมอพลาซ่าครับก็
มันอยู่ช่วงบ้านมอพลาซ่า
บ้านหม้อพลาซ่า
อยู่ประมาณกลางซอยครับ
ใช่อยู่ช่วงกลาง
กลางซอย
ก็ไปประมาณ50 เมตร100 เมตร
ถ้าเกิดเข้าด้านหน้าซอย อยู่ประมาณกลางซอย ร้านจะอยู่ขวามือนะครับ
ครับ
ร้านใหญ่สังเกตง่ายๆ เขียนว่าไอสมาร์ทติดโลโก้ใหญ่
แต่ว่าพิกัดจริงๆเราสามารถที่จะ search ผ่าน Google Map ได้ไหม
ได้ครับหาใน
ได้นะ
Google ได้เลยครับ
สำนักงานก็มี usupply นะครับ
หลังไลฟ์เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ได้
ครับ
นี่
แต่ว่า
มีทิ้งลิงก์ด้วย มีขึ้นตรงนี้ไหมฮะอ๋ออันนี้สดนะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
ตอนนี้สดอยู่ครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมีการตัด
สด โอเค
นะครับมีตัววิ่งด้วยนะครับ
มีตัววิ่งนะฮะ
ครับผม
โอเค
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยนะไม่มีนะงั้นบ๊ายบาย
เรียบร้อย
อันนี้เป็นไลฟ์สดครั้งแรกก็
เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะครับ ก็จะมาพูดถึง
จริงๆจะไม่การแนะนำตัวฝ่ายเทคนิคนะครับแล้วก็
อะไร
product ตัวใหม่ ของDahua ครับผม แล้วก็เดี๋ยวโปรโมชั่นใช่ไหมของจิ๊บไม่มีแล้วใช่ไหม
ใช่ของเซลล์ก็มีโปรโมชั่น มี product หลายอย่างฮะ
จริงๆ
มีสินค้าให้เลือกใช้หลายอย่าง
ใช่ครับไลฟ์สดอาจจะเป็น
วันนี้ก็จะมาไลฟ์พูดถึง product กับตัวใหม่ของ Full Color Dahua แล้วก็ตรงกับวันที่ 9 เดือน 9 พอดีก็จะมีโปรโมชั่นด้วย เฉียบปะ
โอเค
เฉียบไหมฮะ
ครับ
ติดตามได้นะฮะ
หรือ
ทั้งเซลล์ทั้ง support ก็โอเค
ต้องการ ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้เลยหรือว่า walk in เข้ามาดูสินค้าของจริงนะ
ครับผม
ขอชื่อแต่ละคนอีกทีได้ไหมคะก่อนจะปิด
โอ้ได้ครับ
เซลล์จิ๊บครับ
ช่างป๊อปครับ
ช่างเช้าครับ
โอ้
อ่ะสวัสดี
ขอบคุณมากครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ที่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ